สวัสดีเพื่อนๆชาว Call of Dragon ทุกคนเปิดคลิปมาก็เริ่มกันเลยนะ ครับนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
Ready to go.
กับวันนี้นะครับคริปโตบอยกับแคลน NaN นะครับมา
Clan Kalanajal never retreats.
ล่า ยักษ์นะครับ เลเวล2นะครับวันนี้จะไหวหรือไม่ไหวนะครับ มาติดตามชมกันนะครับ ก็ระดมพลกันแบบปุ๊บปั๊บนะครับ
Where are we marching to?
นะก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรกันเลยนะครับนะแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการล่ายักษ์
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
เลเวล 2นะ ครับก็ รวมไปถึงคริปโตบอยด้วยนะครับโอ้โหเลือดลดฮวบนะครับ
I am always on guard.
ก็เมื่อวานเหงาๆนะน้องใน แคลน NaN นะครับ
One shot
ก็
is all I need.
เรามาตียักษ์กันไหมก็เอาสินะครับนะตอนนี้ <laughs> มีใครเกือบบินแล้วบ้างนะก็โหสู้กันอย่างชุลมุนเลยนะครับก็ สนุกสนานมากๆเลยนะครับนะคริปโตบอยก็เตรียมกวานวินกับแพนนะครับ เอาไว้ช่วยฮิวนะครับแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ก็จะเป็นน้ำตาบอนก็เอาไว้ช่วยฮิวอีกหนึ่งทีด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งดูทรงแล้วนะครับก็คิดว่าคริปโตบอยนี่จะยืนไหวไหมเนี่ยดูดิเลือดจะหมดอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะต้องแบบใช้สเต็ปล็อกหลบนิดนึงนะ
I am always on guard.
มาถึงก็คือโดนยักษ์เข้ามาทุบก่อนเลยนะ <laughs> นะก็
Clan Kalanajal never retreats.
ถือว่าแคน NaN นี้นะครับสนุกสนานมากๆเลยนะครับนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ใครสนใจนะครับนะมาร่วมเล่น Call of Dragons ด้วยกันหรือว่ายังไม่มีเซิร์ฟที่ถูกใจนะครับก็แนะนำมาเล่นที่เซิร์ฟนี้ได้นะครับนะ
Where are we marching to? May the moon bless all beings.
สำหรับ Call of Dragons เซิร์ฟ124 นี้นะครับก็แคน NaN นี้นะครับคนไทยเยอะมากนะครับแล้วก็น้องๆน่ารักหลายคนเลยแล้วก็จะทำ อะไรก็นี่นะมีบอกกันก่อนนะว่าวันนี้เราจะทำอะไรยังไงนะ
Ready to go. I am always on guard.
มีบินกลับ กันแล้วด้วยนะ <laughs> มีบินกลับแล้วนะเมื่อกี้โดนยักษ์
Clan Kalanajal never retreats.
skill เข้าไปนะครับนะโอ้โหเลือด
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
ลดไป นิดเดียวเองนะครับนะยักษ์ตัวนี้โหดมากๆเลยนะครับก็นะเนี่ยใครที่ชื่นชอบอย่าง นี้นะบางวันก็ไปถล่มแคนพี่จีนบางวันก็ไปล่านกล่ายักษ์นะครับวันนี้มาล่ายักษ์เลเวล2นะครับก็
Ready to go. Where are we marching to?
กิจกรรมอัดแน่นทุกวันนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเล่นอยู่เหงาๆอยู่ก็ย้ายมาอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับ
Does Moonveil still look the same under the moon?
กับ 124 กับแคนแน
May the moon bless all beings.
นนะครับ ก็ดูท่าทางแล้วนะครับโอ้โหเมื่อกี้ แทงไม่ไหวนะอานี่บินกลับไป3แล้วนะครับนะโอ้โหอ่ะเป็น5นะ
I am always
<laughs> skill รุนแรง มากๆเลยนะแล้วคริปโตบอยนี่จะรอดไหมเนี่ยนะดูดิ
on guard.
ดูทรงแล้วนะเดินล็อก
Where are we marching to?
ไปล็อกมานะครับนะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะมาช่วยเขาตีตัวเล็กก่อน
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
นะตีตัวลูกมันก่อนนะตัวใหญ่ไม่ไหวนะเดี๋ยวตัว
I shall fight to the last.
ใหญ่ให้ คนที่มีทหาร tier 3จัดการก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บลูกกระจอกมันก่อน ก็ยักษ์เลเวล2นี่นะครับจังหวะเดินก็ สำคัญมากๆเลยนะครับใครที่เล่นเป็น
Ready to go. May the moon bless all beings.
ทีมสนับสนุนนะครับก็ นะเดินก็ต้องระวังนิดหนึ่งระมัดระวังตัวแล้วก็ คอยเติม damage ให้กับเพื่อนๆเนาะนะครับตรงนี้ก็ผมก็ฮิวไปด้วยนะแล้วก็รอเก็บหิน เพื่อเพิ่มเลือดไปอีกด้วยนะ <laughs> รออีกหนึ่งทีมมาเร็วลูกเดี๋ยวยักษ์มันจะมาแล้วนะ มาครบ5นะ นะครับมีวิ่งมาเติมเลือดกันก่อนนะโอ้โหแทงเราก็
I am always
นะยืน ตันกันแบบ
on guard.
นะ
One shot
ไม่น่าจะไหวนะ ยังเลือด
is all I need.
ยังลดไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะครับนะตอนนี้นะเวลา3นาทีไปแล้วนะ ไหวไม่ไหวเนี่ยนะ
Ready to go.
<laughs> ไม่ไหวบอกไหวไว้ก่อนนะเอาโหโดนมาแล้วโดนมาแล้วนะ จังหวะนี้นะต้องโยกโอ้โห <laughs> ต้องโยกออกมานะโยกไหวไหมเดินสวนกลับไป นี่เป็นไงจังหวะล็อกหลบ
I await your order.
นะ
Clan Galanadel never retreats.
ล็อกหลบแบบ มั่วๆนะครับนะมานะน้องๆก็เริ่มบินกลับบ้านทีละคนทีละคนนะครับนะก็อาจจะต้องนะหาตัวตึงๆนะ มาล้มมันนะเลเวล2บอกเลยว่าของคริปโตบอยทหาร
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
ยัง tier 2อยู่ นะครับนะ tier 3ยัง cooldown อยู่นะยังโอ้โห
Ready to go.
เกือบแตกนะเกือบตุย <laughs> นะแต่ว่าผมมาเกือบนะแต่ว่านี่7ท่านนะ
Clan Galanadel never retreats.
บินกลับบ้านไปแล้วนะต่อคิวบินไป
I am always on guard.
อย่างไวเลยนะครับ ซึ่งจังหวะเมื่อกี้ผมเอง
May the moon bless all beings.
ก็ไม่รู้ รอดมาได้ยังไงนะโอ้โหคุณพระ <laughs> นะเหลือไม่กี่คนแล้วนะมันก็ เริ่มเก็บไป
Where are we marching to?
ทีละกองทีละกองนะ เดี๋ยวผมเดินโยกก่อนเดินโยกโอ้ยฮิวมีฮิวด้วยนะจะมาเอาฮิวดีไหมเนี่ย
I accept your challenge.
นะสองจิตสองใจนะยังไงดีฮิวหมดซะแล้วอดแล้ว
Ready to go. Clan Galanadel never retreats.
<laughs> นะ ซึ่งยักษ์ตัวนี้มันก็ไล่ทุบไปทีละกองทีละกองนะแล้วก็น้องๆในแคนก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ มันโหดเหลือเกินนะครับบินกลับบ้านไปอีก2คนนะครับ
Where are we marching to?
นะยังไงเนี่ยยังไงนะ ผมก็ยังเหลือรอดอยู่นะเลือดยังเหลืออีก
Clan Galanadel never retreats.
5,000 นะ จะไหวไหมเนี่ยบินกลับไปอีก1นะ ก็ต้องบอกเลยนะครับนะว่ามาอยู่แคน NaN นี้นะ คอนเทนต์นี่แบบแน่นๆเลยนะครับนะก็จังหวะเหงาๆก็นะน้องๆในแคนก็เอ้ยมาตียักษ์เลเวล2กันดีกว่าไหมนะกลัวเพื่อนๆในแคนก็เหงากันเนาะกลัวฟาร์มกันเบื่อๆนะวันนี้ก็มาหาเรื่องตื่นเต้นนะนี่ไงโดนทุบไปอีก1นะจ๊ะ <laughs> ตุยบิน กลับบ้านไปแล้วนะอันนี้ยังไง
Where are we marching to?
ยังไงโอ้โหโดนหวด
I accept your challenge.
โดนฟาดนะ เหลืออีกไม่กี่ทับนะ1 2 3 4 5ทับนะ จะไหวไหมเนี่ย
I am always on guard.
ไหวไหมโอ้ โหโดนทุบ โอ้ยังยืนสู้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวคริปโตบอยหา มุมดีๆ
May the moon bless all beings.
ก่อน หามุมดีๆก่อนนะ นะเดี๋ยวคอยเติม damage ไปเรื่อยๆนะก็เหลือไม่กี่ทีมก็คงไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้ดูทรงแล้วนะครับนะก็บินไป1 ทับนะ
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
มันหมายตาใครไว้มัน มันเหมือนมันปักหมุดไว้เลยนะ
Clan Kalanadel never retreats.
ว่ามันจะจ้องใครนะ เดี๋ยวเราก็หลบๆแอบๆก่อนละกัน
Where are we marching to?
นะเดินสวนไปข้างบนก่อน แตกมาอีกหนึ่งนะ ก็ผมคิดว่า ผมจะต้องเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะที่โดนตีนะอ้าวไป2นะเหลือ2ทีมแล้วนะ
Ready to go.
แล้วก็มัน
Does Moonbell still get the same under moonlight?
ไม่ได้หมายตาผมไว้ด้วยนะ <laughs> นะผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วมอบตัวเลยแล้วกันนะ
I must redouble my efforts.
หมับเดียวนะโอ้โหบินกลับบ้านเลยนะครับนะก็สรุปว่านะครับรวมพลคนเหงาๆก็พ่ายแพ้ให้กับยักษ์เลเวล2กลับบ้านไปนะครับ ก็ใครที่กำลังหาแคลนสนุกๆนะคอนเทนต์เยอะๆอยู่นะครับก็แนะนำแคนนี้นะครับแคน NaN นะครับเซิร์ฟ124นะครับก็มันมากมันทุกคืนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ